สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่เวียนบรีฟกับผมธนงขันทองครับ หุ้นของบริษัท Zomato นะครับซึ่งเป็นบริษัทสตาร์ทอัพส่งอาหารของอินเดียนะครับราคาพุ่งขึ้น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียวในช่วงปลายสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับหลังจากเข้าไปเทรดในตลาดหุ้นในวันแรกนะครับโดยราคา ไอ พี โอ อยู่ที่ เจ็ดสิบหก รูปีนะครับแต่เปิดตลาดที่ราคา หนึ่งร้อยสิบหก รูปีนะครับหลังจากนั้นก็เทรดกันในระหว่างราคา หนึ่งร้อยสามสิบถึงหนึ่งร้อยสามสิบแปด รูปีต่อหุ้นนะครับมูลค่าตลาดรวมนะครับของ Zomato อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อย ล้านเหรียญนะครับ Zomato นะครับเป็นสตาร์ทอัพอย่างที่บอกนะครับในการขนส่งอาหารในตลาดอินเดียซึ่งมีการแข่งขันค่อนข้างที่สูงนะครับมูลค่าของตลาดส่งอาหารของอินเดียอยู่ที่ประมาณ สี่พันสองร้อย ล้านเหรียญสหรัฐอเมริกานะครับบริษัทนี้นะครับมีการทำ filing นะครับในเดือนเมษายนที่ผ่านมาด้วยการขายหุ้นประมาณ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบ ล้านหุ้นนะครับให้กับ นักลงทุนปรากฏว่ามีการจองเข้ามากันอย่างล้นหลามเลยทีเดียวเนื่องจากว่า สตาร์ทอัพนะครับที่อยู่ในธุรกิจนี้กำลังมีแนวโน้มของการเจริญเติบโตสูงครับ ติดตามรายละเอียดได้จากทางเว็บไซต์ของทางบัวหลวงโปรดติดตามโซเชียลมีเดียทางบัวหลวงฟันไม่ว่าจะ Facebook Twitter Instagram รวมทั้ง บี เอฟ Mobile Application และอย่าลืมกด subscribe YouTube เพื่อรับข้อมูลอัปเดตข่าวสารล่าสุดครับ